ถอนเงินถอนเงินนะครับ รับเงินทันทีหลังจาก ดูสองโฆษณานะครับ ถอนเงินดูนะครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ขอใส่หมายเลขโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับ ใส่หมายเลขเสร็จแล้วกดโอเค ถอน จะมีโฆษณาขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับกับ JibJib channel นะครับ วันนี้ก็มาเสนอครับกับเกมหาเงินเข้า ทรู Wallet นะครับ ไปดูกันนะครับ ชื่อว่า Puppy One Line นะครับ วิธีเล่นนะครับ นี่ฮะ ปื๊ดปื๊ด แค่นี้ก็คือจบนะครับ ตอนหนึ่งด่านนะครับ แล้วก็มีวงล้อให้หมุนนะครับ ร้อย สองร้อย สามร้อย แล้วก็มีเพชรนะครับ เหมือนกันนะครับ หมุนครับ ได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง บาทนะครับ กดรับรางวัล แล้วก็จะเด้งมาที่เบอร์โทร True Wallet เรานะครับ กดถอน ถัดไปเขาบอกว่าถอนได้สำเร็จรอชำระเงินนะครับ อันนี้น่าจะต้องทำตามเงื่อนไขเขานะครับ ตัวนี้อาจจะมี ร่วม เจ็ด วัน หรือว่าต้องทำอะไรบางอย่างนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ เห็นไหมฮะ ขีดจำกัดของเขานะครับ ก็จะมี หกร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ จะทำอะไรบ้าง ผ่านเลเวล ห้า โอ้ ผ่านหลายอย่างเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เอาเล่นเกมปกตินะครับ แล้วก็ แล้วก็มีส่วนของ การเชิญเพื่อนนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ เชิญเพื่อนสามารถรับได้ หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ เงินรางวัลนะครับ วิธีเชิญก็กดเชิญนะครับ กดเชิญแล้วเราจะเชิญผ่านไหนนะครับ ผมจะเชิญผ่าน Messenger Box ก็ได้นะครับ เชิญ เชิญ โอเค ส่งไปแล้วนะครับ วิธีเชิญก็ง่ายมากนะครับ โอเค เรามาเล่นกันต่อนะครับ ดูที่ว่า จะยากขนาดไหนนะครับ หมุนวงล้ออีกแล้วนะครับ โอเค รอบนี้ได้คูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราไปดูกัน เขาให้ ศูนย์จุดศูนย์สาม บาทนะครับ กดรับ ถอนครับ เขาบอกถอนได้สำเร็จนะครับ เป็นเหมือนกับการสอนเราด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่ๆเหมือนผมนะครับ มากดตรงตังนะครับ ขวาสุดนะครับ ดูโฆษณามากขึ้นและถอนเงินมากขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ เงินรางวัลทุกวันอ้าวถอนอีกแล้วนะครับ มีแต่ถอนเงินอย่างเดียวเลยนะครับนะครับ ถอนได้สำเร็จรอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเงินเข้ายังไงนะครับ True Money Wallet นะครับ โอเคนะครับ ไปดูรายการนะครับ รายการวันที่สิบสี่ วันที่สิบสี่คือวันนี้นะครับ สิบสี่ มีกี่รายการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปดโมง เก้าโมง แปดโมงห้าสิบห้า เก้าโมงห้านาที เก้าโมงเจ็ด เก้าโมงแปด เก้าโมงสิบนาทีนะครับ เงินเข้าจริงๆเลยนะครับ เงินเข้าทันที พอบอกว่าเล่นปุ๊บก็เงินเข้าเลยนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ จาก Player Max นะครับ Player Max เหมือนกับที่ผมแนะนำไปตัวเมื่อวานเลยนะครับ ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ข้างล่างนะครับ ลิงก์เชิญเพื่อนข้างล่างใครชอบก็ฝากกันด้วยนะครับ กับแอปแอปนี้นะครับ เล่นสนุกนะครับ โอเคนะครับ เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามกันด้วยกับ JibJib Channel นะครับ วันนี้มาอีกหนึ่งแอปพลิเคชันเล่นเกมนะครับ ถึงจะเป็นเงินน้อยแต่ก็เล่นสนุกแล้วก็เงินเข้าตลอดเลยนะครับ ไม่แกงกันแน่นอนนะครับ เงินเข้าจริงๆนะครับ เข้า True Wallet เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับการหาเงินฟรีนะครับ มาหาเงินฟรีกันครับผม เงินเข้ารัวๆเลย เงินเข้ารัวๆ ได้อีกคูณสองร้อย ศูนย์จุดศูนย์สาม รับสิครับ ถอนสิครับ โอเค ถัดไป เชิญเพื่อนอีกแล้ว ยังก่อนกำลังสนุก ปื๊ดปื๊ดปื๊ดโอ้ยเงินเด้งเข้าพุดพัดพุดพัดเลยนะครับ หมุนอีกแล้ว เล่นไปหมุนไปครับ เล่นไปหมุนไป อ้าวรอบนี้ได้เพชรนะครับ ไปเล่นกันนะครับ โอเค